ก่อนที่จะทำน้ำผลไม้เราเป็นพนักงานด้านการขายเจอลูกค้าหลากหลายทั่วโลกเลยว่าเขาอะต้องการผลิตภัณฑ์ทางด้านไหนแล้วก็มีข้อจำกัดอะไรของสินค้าแต่ละอย่างบ้างตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองตั้งใจอยากจะสร้างแบรนด์ซึ่งเป็นน้ำผลไม้ superfruit ของไทยค่ะให้เป็นที่รู้จักแล้วก็สามารถส่งออกได้ทั่วโลกค่ะเราก็เลยมองหาวัตถุดิบในประเทศที่เป็นวัตถุดิบที่ดีเราเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเราไม่ได้มีเงินทุนเยอะในการที่จะโปรโมทสินค้าหรือว่าสามารถไปจ้างพรีเซนเตอร์อย่างแบรนด์ใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลยก็คือสินค้าของเราต้องมีคุณภาพมีคุณค่าแล้วก็โฆษณาตัวมันเองได้ค่ะก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์ Boost Berry อ้อมตั้งใจให้แบรนด์นี้สื่อถึงน้ำผลไม้ที่เป็น superfruit ของไทยค่ะ จุดแข็ง Boost Berry ก็คือเป็น superfruit เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีมีประโยชน์เยอะมีคุณค่าทางสารอาหารเยอะเป็น เอ็น เอฟ ซี แตกต่างจากน้ำผลไม้ในท้องตลาดซึ่งผลสดของเราเนี่ยมาจากเกษตรกรไทยด้วยเป็นเกษตรกรไทยที่เขาตั้งใจปลูกแล้วก็ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ค่ะก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะก็จะมาเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ของเราที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นกว่าตัวน้ำผลไม้ทั่วๆไปที่เขาใส่ตัว flavor แต่ว่าคุณประโยชน์เนี่ยก็คือจะได้ประโยชน์จากการดื่มน้ำผลไม้แท้แน่นอนค่ะ เราไปลงจำหน่ายตามพวกแพลตฟอร์มต่างๆก็จะมีลูกค้าจากทางต่างประเทศนะคะเริ่มมีคำสั่งซื้อมาเขาก็สนใจทักมาว่าเราสามารถส่งออกได้ไหมตอนนี้ส่งออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในประเทศที่เป็นแบรนด์ Boost Berry เองแล้วก็ตอนนี้เรารับ โอ อี เอ็ม ด้วยได้เอาแบรนด์ Boost Berry เนี่ยไปเสนอกับทางปตท.เพราะว่าเราเห็นว่าทางปตท.เนี่ยมีร้านคาเฟ่อเมซอนซึ่งขายน้ำผลไม้ที่เป็น เอ็น เอฟ ซี ดูตอบโจทย์ทิศทางเดียวกันแล้วก็ช่วยเกษตรกรเพราะว่าทางปตท.เองเขาก็มีโครงการแนวๆนี้เราก็เลยเข้าไปเสนอ เรื่อง Go Green นี่คือมาสำคัญอันดับหนึ่งเลยก่อนเราทำแบรนด์นะคะเพราะว่าเป้าหมายเราคือเราต้องการจะส่งออกไปทั่วโลกอยู่แล้วซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างกันอย่างเช่นว่าพลาสติกประเภทนี้จะเข้าไม่ได้หรือว่าขวดบรรจุภัณฑ์จะต้องเป็นแบบไหนที่จะลดการปนเปื้อนได้มากที่สุดเราก็เลยเริ่มจากการใช้ขวดแก้วซึ่งจะลดการ contaminate ของสารต่างๆได้มากที่สุดนะคะแล้วก็รวมถึงตัวฉลากเองเราก็จะใช้พลาสติกที่เป็น พี อี ที ค่ะซึ่งเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายง่ายแทนการใช้ พี วี ซี ก็จะพยายามเลือกให้รักโลกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ในกระบวนการผลิตเองเนี่ยกากของพวกผลไม้ต่างๆที่คั้นน้ำออกมาเราก็พยายามเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเช่นกากของมัลเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะไปเป็นสบู่มัลเบอรี่ได้ไหมหรือว่าเอาไปเป็นอาหารสัตว์ก็พวกนี้เราก็พยายามบริหารจัดการแล้วก็มีระบบบำบัดน้ำเสียต่างๆค่ะเพื่อให้เป็น Zero Waste แล้วก็ Go Green ได้มากที่สุดค่ะ รู้จัก Exim Bank ตั้งแต่ปี หกสอง นะคะจนตอนนี้ปี หกเจ็ด ปี หกสอง เนี่ยที่เราทำแบรนด์ Boost Berry ขึ้นมาที่อ้อมบอกว่าอ้อมอยากจะทำทำสินค้าให้มันมีมาตรฐานสูงเพื่อมันไปได้ทั่วโลก พอสินค้าเรามีมาตรฐานเราไปลงจำหน่ายตามพวกแพลตฟอร์มต่างๆว่า Facebook Shopee Lazada TikTok อะไรทั่วๆไปก็จะมีลูกค้าจากทางต่างประเทศนะคะเริ่มมีคำสั่งซื้อมาเขาก็สนใจทักมา ว่าเราสามารถส่งออกได้ไหม ธนาคารแรกเลยที่เรานึกถึงก็คือต้องเป็น Export Import Bank อยู่แล้วก็ต้องเป็น Exim Bank ทีนี้ทาง Exim Bank ก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยมีเงินทุนที่จะช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็ช่วยเหลือด้านอื่นๆครบวงจรเลยค่ะที่ดีมากๆก็คือช่วย เช็คเครดิตลูกค้าว่าลูกค้าที่ทักมาหาเราเนี่ยเป็นผู้ซื้อจริงๆไหมเราก็จะสามารถใช้บริการตรงนี้ได้ว่าตรวจสอบเพื่อลดความเสี่ยงของเราให้ได้มากที่สุดจนถึง ขั้นตอนที่เราจะส่งของให้ลูกค้าเนี่ย Exim ก็จะมีบริการที่จะประกันความเสี่ยงของออเดอร์ต่างๆด้วยค่ะก็อันนี้ก็จะช่วย เอส เอ็ม อี ได้มาก อยากให้กำลังใจ เอส เอ็ม อี ทุกท่านคือในวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆหลายๆธุรกิจก็อาจจะดาวลงไปแต่ว่าในทุกๆช่องทางมันก็ยังมีโอกาสให้เราเสมอถึงแม้ว่าเป็นโอกาสเล็กๆแต่ว่าเราพยายามไม่อยู่นิ่งแล้วก็คอยมองหาโอกาสต่างๆดูแลความเสี่ยงของเราให้ดีอะค่ะแล้วที่สำคัญเลยคือผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยคือต้องต้องตั้งใจทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีคุณค่าซึ่งมันจะสามารถโปรโมตตัวเองไปได้อย่างน้อยเลยถึงแม้ว่ามันหมดช่องทางจริงๆแล้วเนี้ยบางคนเขาเห็นผลิตภัณฑ์เห็นแพคเกจจิ้งของเรามันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วยโฆษณาไปได้ด้วยตัวของมันเองค่ะอยากจะฝากแบรนด์ Boost Berry แบรนด์ Superfood Drink ของไทยเราไว้ด้วยนะคะคืออ้อมเองก็มี plan ที่จะขยายลายสินค้าออกไปเพราะว่าเราสามารถเอามาทำให้มันดูพรีเมียมขึ้นในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็ด้วยมาตรฐานการผลิตที่เป็นระดับสากลทานแล้วได้ประโยชน์จริงๆเพื่อผลักดันเกษตรกรแล้วก็ เอส เอ็ม อี ไทยไปด้วยกันค่ะ